สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนรับของฟรี บอกเลยว่าสวยมาก แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหาให้ก่อน ไม่ต้องใช้อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยคือ Robux นะ ของฟรีก็จะมีอัน กางเกงไซเบอร์ไรเดอร์บวกเสื้อนะครับ แล้วก็ ผมผู้ชาย ผมผู้หญิงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็คือวิธีนะครับ ก็คือเก็บโทเค็นนะทุกคน เก็บยังไงใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ก่อน เราจะมา obby กันเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร ส่วนใครอยากรู้วิธีการเก็บโทเค็นเนี่ย ดูให้จบนะเผื่อเราได้นะ เราก็ไม่รู้วิธีเก็บนะ แต่เผื่ออาจจะได้ obby นี้อาจจะช่วยชีวิตนะทุกคน ต้องลงมาตรงนี้เหรอ ไงต่อ เอ้ย สูงมากทุกคน สูงจนแบบแสบตาเลยป่ะ ยิ่งสูงยิ่งแสบตาทุกคน ระวังแสบตาเพราะแมปนี้ด้วยล่ะ ก็กระโดดแมปไปเรื่อยๆนะคะป้าตกแล้วระวังตกนะทุกคน เดี๋ยวเราลองกระโดดก่อน TikTok ก็ลงนะ อย่าลืมไปติดตามด้วย ชื่อ TikTok ชื่อ Max-z Naim TikTok นะครับ ขอวาร์ปไปตอนกระโดด obby ได้นะ กระโดดรอบที่3นะ โดดยากมาก นี่ ก็มันข้ามได้นะ เพราะมันวิ่งเร็วทุกคน ถ้ามันวิ่งเร็วมาสามารถข้ามได้อย่างเร็วนะครับทุกคน แค่ระวังตกนะ กระโดดปกติยังดีกว่าเราแนะนำนะ เดินปกติมันดีกว่า แต่ว่ายังไงดีนะทุกคน คือแบบ ก็คือแบบมันวิ่งเร็วเองอะใครวิ่งเร็วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยในแบบนี้ อุ้ย อีกแล้ว อุ้ยก็มันข้ามได้นะ แป๊บหนึ่งนี่นะครับ เวลาถึงเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็เวลากดกล่อง นะ มันก็จะ ได้มานิดนึงนะทุกคน ทีนี้เราไปหาของฟรีกันต่อนะ กระโดดไปเรื่อยๆมันก็ได้เยอะไปเรื่อยๆนะ มีเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อน ทุกคนถึงรอบที่2แล้ว เรารู้แล้วทุกคน ถ้าถึงเส้นชัยเนี่ยมันจะเพิ่ม50 พอยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่ เวลาครบแล้วนะทุกคน โอเคนะทุกคน วาร์ปไปละ นี่นะทุกคน ถึงเรามีแค่225นะทุกคน แต่เราก็จะซื้อเสื้อแทนก่อนนะ ก็แต่กายไซเบอร์ไรเดอร์ดูว่าจะเท่ขนาดไหน ค่อยแลกผม2อันนี้ละกัน เดี๋ยวอันแรกๆเราจะแลกสีชมพูผู้หญิงก่อนแล้วแลกผู้ชายนะ ไปดูกันเลย อุ้ยทุกคนออกมาแล้วก็มันเข้า clothing เลยอ่ะ ให้ทุกคนเนี่ย กด clothing เลยใช่ป่ะ ให้ทุกคนเนี่ย กด classic shirt เลย ได้เสื้อมาจริงทุกคนไม่โกหกเลย นี่ ชุดยังสวยทุกคน บายบายทุกคน